ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับ
โอเค
วันนี้เรามาเรียนในเป็นสัปดาห์ท้ายๆนะครับ ที่เรามาเรียนการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ วันนี้คุณครูนำเสนอโปรแกรม Scratch โปรแกรมที่สามนะครับ ที่เราจะทำกันในช่วงเทอมที่สองเอ้ยเทอมที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมนี้เรียกว่าโปรแกรมคำนวณหาอายุนะครับคำนวณหาอายุของผู้ใช้งาน ซึ่งมีสถานการณ์ให้มาดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือถ้าต้องการเขียนโปรแกรมคำนวณหาอายุนะครับ โดยให้ผู้ใช้ป้อนอายุตัวเลขเป็นปีพศเกิดนะครับ ป้อนอายุตัวเลขเป็นปีพศเกิด หลังจากนั้นให้โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์อายุของผู้ใช้ แล้วก็แสดงผลลัพธ์นั้นออกทางหน้าจอนะครับ จากสถานการณ์นี้เรามาวิเคราะห์ดูก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้มีการรับข้อมูลเข้าคืออะไรนะครับ โปรแกรมนี้รับข้อมูลเข้าก็คือข้อมูลปีพศเกิดใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น input ถูกไหมตรงนี้เป็น input คือส่วนรับข้อมูลเข้าโปรแกรมคอม และพอรับข้อมูลปีพศเกิดได้แล้ว ก็จะไปในส่วนของการประมวลผลนะครับ การประมวลผลนี้คือเป็นส่วนของ process นะครับ เป็นการประมวลผลคำนวณหาอายุของผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะไป output นะครับ ก็คือแสดงผลลัพธ์อายุนั้นที่ประมวลผลได้ออกทางหน้าจอนะครับ เพราะนั้นจะมีสามกระบวนการนะครับ ครบใช่ไหมเพราะนั้นก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมในโปรแกรม Scratch คุณครูได้บอกนักเรียนไว้เสมอใช่ไหมครับว่าเราจะต้องมาทำการออกแบบโปรแกรมก่อนนะครับ ในที่นี้การออกแบบโปรแกรมคือเรามาเขียนการออกแบบโปรแกรมแบบผังงานกันก่อนนะครับ ตอนนี้หกกับหนึ่งครูถามอะไรตอบด้วยนะว่าผังงานอันแรกที่เราจะต้องใส่ไปคือรูปอะไรครับ นี่ครับรูปอะไร สี่เหลี่ยมมุมมนใช่ไหมครับ ในที่นี้คือเริ่มต้นโปรแกรมใช่ไหมพอเริ่มต้นโปรแกรมเสร็จแล้ว อันดับถัดมาก็คือ เราจะต้องมีการรับข้อมูลเข้า การรับข้อมูลเข้าเนี่ยหรือเรียกเป็นภาษาทางการว่า input นะครับ การ input ก็ต้องเป็นสัญลักษณ์อะไรมารับครับ input สี่เหลี่ยมอะไรลูกหกกับหนึ่งตอบครูทีซิสี่เหลี่ยมอะไรครับ input รับข้อมูลเข้า
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไรครับ
สี่เหลี่ยมคางหมู
คางหมูนะครับ Input รับข้อมูลเข้าในที่นี้ก็คือรับค่าปีพศเกิดจากผู้ใช้ ใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้จะเป็น Input แหละนะครับ Input นะครับส่วนนี้ Input อ่า in อ่าครูเขียนสั้นๆนะครับส่วน in Input เมื่อรับข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับเป็นพศนะครับรับเป็นพศเกิดนะครับเช่นคุณครูคนนี้เกิดพศสองห้าสองห้าครูคนนี้ก็พิมพ์ไปสองห้าสองห้านักเรียนเกิดพศสองสองเท่าไหร่เนี่ยสองห้าเท่าไหร่ครับ
สองห้าห้าสองครับ
อ่านักเรียนก็ใส่พศเกิดสองห้าสามในส่วนของ input ตรงนี้ไปเมื่อรับข้อมูล input พศเกิดแล้วลำดับขั้นไปต่อไปก็คือเอาข้อมูลมาทำอะไรต่อลูก มาทำอะไรประมวลผลหาผลลัพธ์นะครับคำนวณผลหาผลลัพธ์ขั้นตอนต่อมาก็คือการหาผลลัพธ์เพราะนั้นเป็นการคำนวณครับเป็นการคิดคำนวณนะครับคิดคำนวณในที่นี้ก็คือการอะไรลูก process ใช่ไหมกระบวนการคิดคำนวณประมวลผล นะครับ process ในที่นี้การคิดคำนวณประมวลผลก็คืออะไรลูกสมมุติว่าครูเกิดพศสองห้าสองห้านักเรียนรู้ครูว่ามีอายุเท่าไหร่โดยใช้วิธีการคำนวณอะไรครับ ถ้าครูเกิดสองห้าสองห้าตอนนี้ครูมีอายุกี่ปีครับ นักเรียนคิดได้ยังไง
เออเดี๋ยว
คิดจากอะไรเอาพศปัจจุบันตั้ง
เอา คิดจากปีปัจจุบัน
อ่าเอาพศปัจจุบันตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วยปีพศอะไรครับพศเกิด เพราะนั้นกระบวนการในการคิด
ครูอายุสามพันเก้าปีครับ
สามเก้าครับผมเพราะนั้นกระบวนการประมวลผล คิดคำนวณก็คือเอาพศปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยตั้ง แล้วลบด้วยพศเกิดของผู้ที่ผู้ใช้พิมพ์ใส่มานะครับ เมื่อคำนวณผลเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะเอาผลลัพธ์นั้นไปแสดงออกหน้าจอเพราะนั้นเป็น output กระบวนการขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ แสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรม นะครับเพราะนั้นกระบวนการประมวลแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอในที่นี้ก็คือการอะไรโลก output นั่นเองนะครับเพราะนั้นรูปดินสอเนี่ยจะเป็น output นะเพราะนั้นเราจะมีกระบวนการทาง programming ครบแล้วนะครับ input process ประมวลผลคิดคำนวณแล้วก็ output แสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอ นะครับ พอมาถึงตรงนี้เรา เราออกแบบจบแล้วนะครับนักเรียนจะเห็นว่ารูปแบบผังงานในการออกแบบโปรแกรมนี้ก็จะมีรูปร่างเป็นผังงานแบบลำดับนะครับจากบนลงล่างไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะนั้นเดี๋ยวเราเอาผังงานที่เราออกแบบตรงนี้ไปเขียนโปรแกรมใน Scratch กันจริงๆนะครับเพราะนั้นเราสวิตช์ไปครับ สวิตช์ไปที่ Scratch ออนไลน์ มาดูโปรแกรม Scratch ออนไลน์นะครับ นักเรียนก่อนจะเขียนโปรแกรมนักเรียนตั้งชื่อโปรแกรมก่อนเลย นะครับ ตั้งชื่อโปรแกรมก่อนเลย ไปที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับ แล้วก็เขียนตั้งชื่อโปรแกรมเลยว่าโปรแกรมที่สาม รอก่อนนะครับ โปรแกรมที่สามนะครับอ่า title bar ด้านบนนะครับ title bar ด้านบน เขียนไปเลยว่าโปรแกรมที่สามตั้งชื่องานแล้วก่อนนะครับ โปรแกรมที่สาม คำนวณอายุ Enter ไปนะครับคราวนี้เราก็จะได้ชื่อโปรแกรมที่เราจะสร้างสร้างในวันนี้นะครับ คือโปรแกรมที่สาม การคำนวณอายุนั่นเองนะครับ อ่ะ
สาม
โปรแกรมที่สามคำนวณอายุนะครับ แน่นอนครับ เราก็ไปดูผังงานอ่ะย้อนไปดูผังงาน สิ่งแรกเราก็คือต้องเอาอะไรมาลูกเริ่มต้นโปรแกรมใช่ไหมครับ ในส่วนนี้ การเริ่มต้นโปรแกรมตรงนี้ถ้าจะเป็น Scratch คืออะไรครับ
เริ่มโปรแกรมคือเมื่อคลิกธงเขียวครับ
เมื่อคลิกธงสีเขียว นะครับอ่ะไปที่ชุด ควบคุมเหตุการณ์ไปดูที่ชุดคำสั่งเหตุการณ์สี สีเหลืองใช่ไหมชุด คำสั่งเหตุการณ์สีเหลืองแล้วก็ไปเลือกเมื่อคลิกมาวาง ครับ ไปชุดคำสั่งเหตุการณ์สีเหลืองนะครับแล้วก็ไปเลือกบล็อกเมื่อคลิกมาวาง เมื่อบล็อกเมื่อคลิกมาวางเอาย้อนกลับไปดูนะครับ เราบล็อกลำดับถัดมาก็คือ input ใช่ไหมครับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคือรับค่าปีพศเกิดจากใครโลกจากผู้ใช้ เพราะนั้นในตรงนี้บล็อกนี้เป็นบล็อก input รับข้อมูลเข้าเราก็ไป Scratch ต่อนะครับรับข้อมูลเข้าในนี้เราต้องถามก่อนใช่ไหมเพราะนั้นไปที่ชุดตรวจจับสีฟ้าครับ ไปถามและรอครับไปเลือกบล็อกถามและรอ อ้าวถามไปเลยคราวนี้เราต้องถามอะไรลูกถามปีพศเกิดถูกไหมเพราะนั้นพิมพ์ไปเลยครับคุณเกิดพศอะไร คุณเกิดปีพศอะไร อืม เห็นไหมเพราะนั้นเราเอาชุดคำสั่งตรวจจับสีฟ้านะครับเลือกบล็อกถามและรอก่อน พอถามไปแล้วใช่ไหมพอถามไปแล้วในส่วนนี้ผู้ใช้ก็จะต้องพิมพ์ตัวเลขปีพศเกิดกลับมา เพราะนั้นหกครับหนึ่งครับการพิมพ์ตัวเลขพศเกิดกลับมาในโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องสร้างอะไรมารับค่าตัวเลขนั้นครับ ต้อง
ตัวแปรครับ
ต้องไปชุดคำสั่งตัวแปรสีน้ำตาลครับ และไปสร้างตัวแปรครับ เห็นไหมไปชุดคำสั่งตัวแปรและไปกดปุ่มสร้างตัวแปรตรงนี้ครับกดปุ่มสร้างตัวแปรพร้อมกันนะครับกดปุ่มสร้างตัวแปรพร้อมกันเพื่อที่จะสร้างตัวแปรเก็บตัวเลขพศ สร้างตัวแปรครับ ตัวแปรนี้ก็ตั้งชื่อตรงๆไปเลยครับพศตั้งชื่อตัวแปรพศ อืมพศเกิด กดตกลงนะครับ ตั้งชื่อตัวแปรพศเกิดแล้วก็กดตกลง นะ คราวนี้เราจะมีตัวแปรที่เราสร้างขึ้นคือพศเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะตั้งค่าให้พศเกิดมันจำค่าตัวเลขที่พิมพ์พศลงมาเพราะนั้นไปบล็อก ตั้งค่าเป็นครับ เลือกมาวาง ไปเลือกบล็อกตั้งค่าเป็นครับ ครับ เลือกบล็อกตั้งค่าเป็นวางเสร็จแล้วไปเปลี่ยนตัวแปรครับเลือกตัวแปรที่เราสร้างเมื่อสักครู่ครับพศเกิดครับ ตั้งค่าตัวแปรพศเกิดเป็นอะไรครับหกครับหนึ่งเป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไร
คำตอบ
เป็นคำตอบครับ
ค่ะ คำตอบครับ
คำตอบมันอ้างอิงมาจากถามสีฟ้าใช่ไหมลูกใช่ไหมมันอ้างอิงมาจากถามสีฟ้าเพราะนั้นไปชุดคำสั่งสีฟ้าครับที่ชื่อว่า ตรวจจับครับ ไปชุดคำสั่งตรวจจับสีฟ้าแล้วก็ไปหาบล็อกที่ชื่อว่าคำตอบ มาลากลงซ็อกเก็ตหลังเป็นครับ นะคราวนี้เราก็จะตั้งค่าตัวแปรพศเกิดเป็นคำตอบที่ถามจากสีฟ้าด้านบนได้แล้ว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าผู้ใช้พิมพ์พศเกิดตัวเลขอะไรมาปุ๊บ มันจะเอาค่าตัวเลขคำตอบนั้นมาเก็บในไหนโลกมาเก็บในตัวแปรพศที่เราสร้างขึ้นตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยคำตอบตรงเนี้ยค่าตัวเลขจะมาเก็บที่ตัวแปรพศเกิดไว้จำไว้ตรงนี้ นะครับ อ่า เพราะนั้นคำสั่งตรงนี้เราเสร็จแล้วนะครับก็คือคำสั่งในส่วนของการรับข้อมูลเข้านะครับคือรับค่าตัวเลขพศที่ผู้ใช้พิมพ์มา ครับ นะ พอมาดูในผังงานใช่ไหมครับเริ่มต้นตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับรับค่าปีพศเกิดและ เซฟค่าไว้ในตัวแปรพศเกิดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นลำดับที่สามลำดับถัดมาคือมาบล็อกนี้ครับบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือเป็นตัวแทนของการอะไรครับประมวลผลคิดคำนวณหา อายุนั่นเองนะครับเพราะบล็อกตรงนี้เราจะไปเขียนในโปรแกรม Scratch กันอย่างไรอ่ะไปดูพร้อมกันนะครับ มาถึงบล็อกการประมวลผล นะครับบล็อกการประมวลผล เราจะเอาอะไรเข้ามาใส่ดีครับบล็อกการประมวลผล
การประมวลผลเอา ตัวจับครับ
ตรวจจับ เดี๋ยวเราดูนะ
เดี๋ยวอ๋อ
ตรวจจับยังยังไม่ใช่ครับเราต้องเป็นตัวแปรก่อนครับ
อ๋ออ๋อตัวแปร
ต้องมาคุยก่อนว่าตัวแปรในที่นี้ก็คือตัวแปรที่เราจะต้องเซฟค่าไว้คือตัวแปรอะไรลูกอายุใช่ไหมเพราะบล็อกนี้มันจะคำนวณ
ครับ
พอคำนวณได้อายุแล้วเราจะต้องเอาเลขอายุที่เป็นผลลัพธ์ที่เราได้จากการคำนวณเนี่ยมาเก็บไว้ในตัวแปรก่อนเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้เราจะต้องไปสร้างตัวแปรอีกครั้งครับไปกด ชุดคำสั่งตัวแปรครับและไปเลือกสร้างตัวแปรครับ เราสร้างตัวแปรนี้มาเพื่ออะไรครับเก็บค่าอายุที่ได้จากการคำนวณ นะครับเพราะฉะนั้นสร้างตัวแปรที่ชื่อว่าอายุเลยครับ ครับ สร้างตัวแปรที่ชื่อว่าอายุ นะครับและกดตกลงครับ อ่า เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เรามีตัวแปรสองตัวและตัวแปรตัวแรกตัวแปรที่หนึ่งที่เราสร้างขึ้นคือพศเกิดนะครับตัวแปรที่สองคือตัวแปรอายุที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้เอาไว้เก็บค่าผลลัพธ์อายุที่เราคำนวณได้ นะครับที่เราคำนวณได้อ่ะ คราวนี้ เรามากำหนดค่าให้โปรแกรมมันคำนวณอายุกันไปพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับลูกให้นักเรียนไปบล็อกตั้งค่าเป็นเหมือนเดิม ไปเลือกบล็อกตั้งค่าเป็นมาแล้วก็มาวางต่อครับเห็นไหมคราวนี้เรามีบล็อกตั้งค่าเป็นสองบล็อกต่อกันเลย แต่บล็อกนี้ตั้งค่าเป็นตรงเป็นบล็อกตั้งค่าคำนวณอายุนะครับ
ทำอะไรครับ
เพราะนั้นเรามาเลือกเลยครับตัวแปรที่เราจะเก็บค่าคือเลือกเป็นตัวแปรอายุครับ เห็นไหม ตั้งค่าอายุเป็นอะไร ตั้งค่าอายุเป็นอะไรตรงนี้เราจะต้องใส่กระบวนการคิดคำนวณครับ เห็นไหมตรงนี้เราจะต้องใส่กระบวนการคิดคำนวณก็คือเอาอะไรโลกเนี่ยตรงเนี้ย
ตัวดำเนินการ
เอาปี
ตัวดำเนินการ
ตัวดำเนินการ
เอาอะไรโลก
ตัวดำเนินการปะครับ
การครับ
ดำเนินการถามว่าเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรลูกก็คือเอาอะไรลูกพศอะไรตั้ง
พศเกิดครับ
พศปัจจุบันก่อนครับ
อ๋อ
เอาพศปัจจุบัน ตั้ง และทำอะไรลูกบวกหรือลบหรือคูณหรือหาร เอาพศปัจจุบันตั้งลบด้วยอะไร ลบด้วยอะไรครับ สูตรในการ
เอาภาษาต่างลบลบด้วยปีเกิดครับ
ลบด้วยปีเกิดอ่านะครับ เพราะนั้นตรงนี้เป็นสูตรแบบนี้ใช่ไหมครับ เอาพศปัจจุบันตั้งลบด้วยพศเกิด เพราะนั้นตรงนี้ต้องมีเครื่องหมายลบเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ เครื่องหมายลบ เพราะนั้นถ้าพูดถึงเครื่องหมายบวกลบคูณหารพวกนี้เราจะต้องไปที่ชุด
ครับ ตัวดำเนินการครับ
ตัวดำเนินการสีเขียวครับ เพราะนั้นนักเรียนจะไปที่ชุดตัวดำเนินการสีเขียวและไปหาเครื่องหมายอะไรโลก เครื่องหมาย
เครื่องหมาย
ครับเครื่องหมายลบครับ
ลบครับ
ไปเอาเครื่องหมายลบซ็อกเก็ตมาวางลงครับ หลังคำว่าเป็น เพราะฉะนั้นอายุจะมีค่าเป็นอะไรลบกับอะไรครับ อะไรลบกับอะไร
อายุมีค่าเป็นปีปัจจุบันคือปีปัจจุบันคือสองห้าหกสี่ลบกับปีเกิดครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นปีปัจจุบันเราใส่เลขไปเลยได้ไหมเป็นเลขตายตัวใช่ไหมปีปัจจุบัน เพราะฉะนั้นใส่เลขตรงนี้ไปเลยว่าสองห้าเท่าไหร่ครับ
ครับ สองห้าหกสี่ครับ
อ่าใส่ไปเลยครับ ปีปัจจุบันคือสองห้าหกสี่ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยอะไรครับ ตรงนี้ลบ
ลบ ลบ
ลบอะไร
ลบด้วยปีเกิดพศเกิดครับ
ลบด้วยพศเกิด เพราะนั้นเราไปเอาตัวแปรที่ชื่อว่าอะไรครับ
เออตัวแปรชื่อพศเกิดครับ
อ่า เพราะนั้นไปชุดคำสั่งตัวแปรสีน้ำตาล แล้วก็ไปเลือกตัวแปรที่เราสร้างขึ้นคือตัวแปรที่ชื่อว่าพศเกิดนะครับอ่ะไปดึงบล็อกตัวแปรพศเกิด เอามาวางต่อด้านหลังครับอ่ะเราก็จะได้สูตรในการคำนวณแบบนี้นะครับ เราก็ได้สูตรในการคำนวณแบบนี้ ก็คืออายุมีค่าเป็นสองห้าหกสี่ตั้งลบด้วยพศเกิดนะครับอ่ะโอเคได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะนักเรียน พอถึงตรงนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์อายุแล้วใช่ไหม เพราะนั้นขั้นตอนนี้ก็จะจบนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะจบนะครับ เริ่มต้นแล้ว Input แล้วประมวลผลแล้ว เพราะนั้นขั้นตอนสุดท้ายที่เราทำคือการแสดงผลลัพธ์ออกทางอะไรครับ หน้า
ทางหน้าจอ
เออ เพราะนั้นการแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอเราจะไปทำอะไรในโปรแกรม Scratch นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ไปที่รูปลักษณ์ครับ
อ่าเพราะนั้นใน Scratch เราย้อนไปเลยครับ มาดูใน Scratch ออนไลน์ เพราะนั้นไปที่รูปลักษณ์สีม่วงครับ ถูกต้องครับ และไปเลือกบล็อกที่ชื่อว่าพูดสวัสดีสองวินาทีมาวาง ครับ คราวนี้เราจะให้ไอ้เจ้าแมวแสดงผลลัพธ์ว่าอะไรครับ ว่าอายุมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมลูกนะ เพราะนั้นเราก็ต้องไปตัวดำเนินการอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้แมวมันพูดได้เยอะๆ เพราะนั้นไปเลือกตัวดำเนินการสีเขียว และไปเลือกบล็อกที่ชื่อว่าต่อแอปเปิลกล้วยเนี่ยไปเลือกมา เราจะได้ให้แมวมันพูดได้ยาวๆนะครับ ถ้าบล็อกแบบพูดสีสีม่วงอย่างเดียวเนี่ยแมวมันจะพูดได้น้อยนะครับ เอาไปเอาบล็อกตัวดำเนินการสีเขียวต่อมา เอามาวางโป๊ะคราวนี้แมวจะพูดได้สองช่องแล้วใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้ช่องแรกเราใส่ไปเลยครับ ให้แมวพูดว่าอะไรครับ คุณมีอายุ
ให้แมวพูดว่าอายุของคุณคือ
อ่ะ อายุของคุณคือก็ได้ อายุของคุณเว้นวรรคคือเว้นวรรคครับ อายุของคุณคือกล้วยใช่ไหมไม่ใช่ครับ ลบกล้วยทิ้งอายุของคุณคืออะไรครับ ตรงนี้เราจะเอาบล็อกอะไรมาใส่เติมครับ
คือ อายุครับตัวแปรที่ชื่อว่าอายุครับ
ต้องครับ ไปที่ชุดคำสั่งตัวแปร แล้วก็ไปเลือกบล็อกที่เราชื่อว่าอายุ
อายุนี่น้องพ่อป่ะ
เออ <laughs> งงเลย
อะไรครับ
อายุนี่น้องพ่อป่ะ
เออ
อ่า
อะไรเหรอครับ
ก็น้องพ่อเขาเรียกอาป่ะ
เงียบ
อืมไม่ใช่
เออไม่
อาจจะใช่ก็ได้ครับ
นี่
อาชื่อยุครับ
อ่ะ อ่าพูดถูกของมันใช่ไหมอ่ะเพราะนั้นตอนนี้เราเอาตัวแปรอายุนะครับ ที่เก็บค่าที่คำนวณไว้ด้านบนใช่ไหมก็คือสองห้าหกสี่ลบด้วยพศเกิดเนี่ยมันจะเก็บค่าจำเอาไว้ในตัวแปรอายุ เพราะนั้นเราก็ลากตัวแปรอายุมาวางเลยครับ ให้หน่วงสิบวินาทีครับ แสดงผลลัพธ์ค้างหน้าจอสิบวินาทีนะครับ เพื่อที่จะได้อ่านได้ทันมาถึงตรงนี้แล้วจบนะครับ ครบแล้วเห็นไหมเราเขียนโปรแกรมครบแล้วนะครับ มีส่วนของ input เนี่ยตรงนี้ input นะครับ ส่วนนี้คือส่วนอะไรลูก process ประมวลผลคิดคำนวณ แล้วก็ส่วนตรงนี้ส่วนสุดท้ายคืออะไรลูก
เอาพุทครับเอาพุท
output ครับ เพราะนั้นตรงนี้เราเขียนโปรแกรมจบแล้วเรียบร้อยลำดับต่อไปคือเราไปทดสอบโปรแกรมครับว่าทำงานได้ราบรื่นถูกต้องหรือไม่ใช่ไหมเพราะนั้นลองมาทดลองรันโปรแกรมดูเลยครับ ไปที่ธง
ได้ถูกต้องเลยครับ
ธงเขียว แล้วก็ลองดูซิว่าโปรแกรมเราเดินถูกไหมอ่าไปธงเขียวคราวนี้แมวจะถามว่าอะไรครับ คุณเกิดปีพศอะไรอ่ะเราก็พิมพ์ไปครูเกิดสองห้าสองห้าครูก็พิมพ์สองห้าสองห้ากด
ไป
enter พอกด enter เสร็จแมวจะคำนวณอายุมาให้อัตโนมัติเลยว่าคุณอายุของคุณคือกะสามสิบเก้าครับ ถูกต้องใช่ไหมโอ้
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง เพราะนั้นตอนนี้นักเรียนก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมที่สามในสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนไปทำการเซฟโปรแกรมได้เลยครับ ไปทำการเซฟโปรแกรมได้เลย
มันไปที่แฟ้มบันทึกทันที
ไปที่ เมนูบาร์แฟ้มด้านบนนะครับ แล้วก็ไปเลือกบันทึกทันที คราวนี้ลองไปเช็คดูในโฟลเดอร์งานครับ หน้าชื่อนักเรียนมีโปรแกรมที่สามขึ้นยังครับคำนวณอายุ ขึ้นยัง
ปึ๊บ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 
ขึ้นแล้วใช่ไหม ของครูมีครบเลยนะครับ
แฟ้ม
มีครบทั้งโปรแกรมที่หนึ่งโปรแกรมที่สองและโปรแกรมที่สาม นะครับ นักเรียนไปดูงานย้อนหลังนักเรียนเอาเองนะครับ ว่ามีครบเหมือนครูคเณศหรือไม่นะครับก็คือ
ครบครับ
มีสามโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งถามอายุ โปรแกรมที่สองการหาผลบวก และโปรแกรมที่สามคำนวณอายุนะครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คือการเขียนโปรแกรมคำนวณอายุ โดยใช้โปรแกรม Scratch นะครับ โดยใช้โปรแกรม Scratch มีใครจะถามอะไรครูเพิ่มเติมไหมครับ นักเรียนหกทับหนึ่งครับสำหรับงาน
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ งานไม่ต้องส่งนะครับ ให้นักเรียนเซฟเอาไว้ในโปรแกรมออนไลน์นี้เลย เดี๋ยวเทอมสองเราค่อยมาดูกันทีละโปรแกรมเก็บงานไปเรื่อยๆ ส่วนเทอมหนึ่งตอนนี้ให้นักเรียนส่งงานครูให้ครบ นะครับ เดี๋ยวครูจะมีตารางติดตามงาน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบท้ายบทที่หนึ่ง สองและท้ายบทที่สามนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมีรายชื่อให้นักเรียนคอยสังเกต แล้วก็ กดลิงก์เข้าไปสอบให้ครูด้วยนะครับ อ่ะวันนี้
ครับผม
ขอให้หกทับหนึ่ง อ่า ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ แล้วก็งานค้างวิชาใดทำให้เสร็จทำให้ครบ แล้วก็จะได้ปิดเทอมอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ เดี๋ยวครูไปเช็คชื่อก่อน จะให้ครูเช็คใครเพิ่มเติมไหมครับ ให้ครูเช็คใครเพิ่มไหมครับ ถ้าตกหล่นไป มีใครเข้ามาใหม่หรือไม่ ใครเข้ามาใหม่หรือไม่เอ่ย นะครับ มีเข้ามายี่สิบห้าคนอ่ะครูยังไม่ได้เช็คใครครับ
ผมครับ
บอกได้นะครับ ที่อะไรที่เข้ามาใหม่เนี่ยสิบเก้าป่ะ สิบเก้า สามเก้า สิบเอ็ด สามสิบหนึ่ง เลขที่เลขที่หกไปแล้วนี่โอเค ยี่สิบสามนะครับ อ่ะโอเค วันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมหกทับหนึ่งเตรียมตัวไปเรียนวิชาถัดไปได้นะครับ วันนี้
ครับ
เพียงพอเท่านี้นะครับ นักเรียนสวัสดีครับ
คุณครับสวัสดีครับ
ครับ